โอ้ยพ่น ตั้งแต่เมื่อเช้ายังไม่ได้เก็บเลยขวดนึง
อะไร
ขายขวดยา
อ๋อ
พ่น กุหลาบเพลี้ยไฟมันลงก็เลยใช้กำมะถัน
อ๋อ
สบู่กำมะถัน แต่เมื่อเช้ายังไม่เก็บเลย ต้นพันธุ์ ไปขายในงานก็ได้เยอะอยู่
อ๋อ
ใบมันได้ลำต้นมันได้
อ๋อทำพันธุ์ขายด้วย
ครับ มีสวนของ เดี๋ยว ผมว่า ต่อไปก็คงจะมีคนติดตามมีคนมาขอใช้บ้างแหละ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าตอนนี้มันก็ยังไม่มีมันเขายังไ
ของเรา
ม่เชื่อ
ของเราผสมได้หมดเลยนะคะพี่ผสมได้กับทุกอย่าง ตัวยา
ใช่ครับผมก็ผสมทุกครั้งฉีดมันเทศฉีดถั่วฉีดมันสำปะหลังฉีด
มันจะไปเพิ่ม
อืม
อะไรผมก็ใช้อาดีเป็นส่วนผสมทั้งหมดไม่รู้ไม่ว่าจะใช้ปุ๋ยใช้ยาตัวไหนก็ต้องใช้อาดีผสม
ค่ะ มันจะไปเพิ่มคุณภาพให้มันตัวยามันแตกตัวขึ้นไวด้วย
ครับ แล้วมั่นใจแล้วไง
ค่ะ
ก็ใช้มานานแล้วเนาะเรามันมีข้อแตกต่างอยู่จากที่เราเคยใช้ปุ๋ย เยอะๆใช้ฮอร์โมนเยอะๆเราก็ลดจำนวนลง
อืม
อืม
ลดปริมาณลงจากที่เราเคยใช้อยู่ที่
อืม
บางเจ้าจะอยู่ที่50 60 ซีซีเราก็ลดเหลือสัก20แล้วก็เพิ่มอาดีลงไปสัก5 ซีซี 10 ซีซี
ค่ะ
อาดีมันไม่ได้ใช้เยอะ ใช้ตามปริมาณ
ขวดนึงก็คุ้มอาจารย์นะคะ
คนที่ คนที่เลิกใช้ที่จันทร์น่ะ ปรากฏว่า ดอกไม่ค่อยติดแล้วก็รากเสีย
อืม
เวลานี้กลับมาละ เขาใช้มา5 ปีเขารวยมาเพราะตัวนี้ไง
ครับ
ตอนแรกเขาก็ ไม่ค่อยได้ตังค์เท่าไหร่ ได้หลักแสนพอใช้ปุ๊บก็ได้ ล้านกว่า พอหยุดปุ๊บเขาก็รู้สึกรากจะเสีย
อืม
แล้วก็ต้นโทรมแล้วก็เวลาติดดอกอ่ะ มันร่วง
ปีนี้มันเจอกับสภาวะอากาศด้วยแหละ
เออ เออ
ขนาด ผมว่าเป็นทุเรียนใหม่เขาบอก ไม่ติดไม่ติดผมว่าอยู่เอาอยู่ แต่มันก็ยังได้อยู่ครับได้อยู่ครับ100
เอา
กว่าต้นก็ มันเป็นทุเรียนใหม่เนาะทุเรียนต้นเล็กอยู่
เออใช่
เราก็ไม่อยากจะฝืนมันมาก
เออ
ไม่ได้โฉบสารเลยทำตามที่ด็อกเตอร์บอกแหละ
เออ
บอกให้ฉีดท้องกิ่งผมก็ไปฉีดท้องกิ่ง
เออ
เฉพาะอาดีตัวเดียวไปฉีดท้องกิ่งเลย
เออ
3 รอบติดต่อกัน
เออ
ท้องกิ่ง เป็นนูนออกมาเลย
ออกมาเลย
ครับออกมาเลย
ไม่มันสะอาดไง ไม่มีเซลล์ตายปุ๊บอะดอกเขาก็จะดันออกมาได้ง่าย
ผมก็เออว่ะเขาท่ามันมีต้นหนึ่ง
อืม
เขาจะใช้ ยาป้ายยาป้ายนี่เขาเรียกอะไรออกซิน
อ่า อ่า
ยาป้ายถากลำต้นถากลำต้นหน่อยๆแล้วก็ป้ายแต่ผมไม่ใช้ออกซินผมใช้อาดีป้ายมีอยู่ต้นหนึ่ง
อ่า
ต้นเล็กเหมือนกัน
อ่า
ต้นอื่นไม่ติดต้นอื่นไม่ติดแต่ต้นนี้ติด มันติดเยอะติดถึง20-30 ลูกพอมาเจอช่วงอากาศมันร้อนจัดอ่ะ
อ่า
มันก็ทิ้งก็เหลืออยู่8-9 ลูก
อืม
ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จปีหน้าผมว่าจะ ฤดูกาลหน้าเนี่ยผมก็จะ เอาอาดีเนี่ยป้าย
ป้าย ป้าย บริเวณที่จะออกลูก
ไม่ครับ
ป้าย
ป้ายสมมุติว่าลำต้นเป็นอย่างนี้นะ
อ่า
ผมก็ใช้สูตรเดียวกับที่เขาจะใช้ป้ายไอ
อืม
ใช้ออกซินป้าย สมมติว่ากิ่งออกตรงนี้กิ่งออกตรงนี้
อืม
เราก็มองดูช่องว่า ช่องไหนที่มันว่างกะให้มันวิ่งขึ้นถึงยอดให้ได้
อ่า
อย่าให้มันชนกิ่ง
อืม
เราก็ถากลำต้นนิดนึงถากเป็นแผลแค่บางๆแค่ผิวเปลือกมันออกอะแล้วก็ป้าย ได
ป้ายเข้มข้นเข้มข้นไหม
้ ก็เฉพาะอาดีเลยครับไม่ผสม
เพียวเลย
เพียวเลย
ป้าย
ป้าย
อืมอืม
ก็ มันได้ผลแล้วครับมันได้ผล แล้วก็ฉีดอาดีต้นนั้นฉีดอาดีตลอดได้8
อืม อืม
ลูกแล้วรสชาติดีมากเพราะด็อกเตอร์มาไม่ทันถ้าด็อกเตอร์มาทันจะชิมแล้วจะติดใจว่า
อืม อืม ใช่ วันนี้ไปถ่ายที่สวนแป๊บนึงเนาะหรือไง
อืมได้ครับ
เออเออ
ได้
จะได้เห็นภาพสรุปงานสักหน่อย
ครับ